วันนี้นะครับ ติดตั้งโซล่าเซลล์บ้านคุณนุชนะครับ หางดง ยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ของ PSI ครบชุดเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ ยึดรางนะครับ เพื่อที่จะใส่ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ก่อนที่ เราจะใส่น็อตลงไปนะครับ เราต้องใส่ พี ยู กันน้ำไหลน้ำซึมน้ำรั่วก่อนนะครับ ตอนนี้ครับ กำลังทำการยึดรางนะครับ
เอา
ตอนนี้ครับ ทำการยึด L feed นะครับ กับรางครับ
เล็กอันฝั่งขวา
ตอนนี้นะครับ เรายึดราง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเดินท่อนะครับ ร้อยสายครับผม กำลังเดินท่อนะครับ เพื่อที่จะร้อยสายนะครับ
อันนี้มัน ยาวลงไปเลย
ตอนนี้ติดตั้งราง ร้อยนะครับ เรากำลังจะทำการ เดินท่อนะครับ เพื่อที่จะร้อยสายไฟนะครับ สายโซล่าเซลล์ครับ กำลังเดินท่อนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้นะครับ ติดตั้ง รางโซลาร์เซลล์นะครับ พร้อมเดินท่อ ไว้รอร้อยสายแล้วนะครับ ครับ ฝั่งนี้สองสตริงนะครับ สิบสี่แผงนะครับ แผงหกร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ของ PSI ครับ ฝั่งนี้อีกสองสตริงนะครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้ ขึ้นราง เดินท่อสายไฟนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะทำการ ร้อยสายต่อนะครับ ยี่สิบ เค ครับ บ้านคุณนุชครับ หางดงครับ ตอนนี้นะครับ กำลังร้อยสายโซลาร์เซลล์นะครับ
มีมีมี ยังยังยังมาเลย
พร้อมจะขึ้นแผงแล้วนะครับ ถ้าเดินสายเสร็จวันนี้ ครับกำลังทำการ เดินสายนะครับ
ไปไป ไปอีก
วันนี้นะครับ เราก็ทำการเดินสาย ของโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สายกาว ไปเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะขึ้นแผงโซลาร์นะครับ ครับ เดินท่อ ครับ สายกาวครับ แล้วก็เดินรอไว้แล้วครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ รอไว้ทุกจุดแล้วนะครับ เตรียมทางขึ้นแผงไว้แล้วนะครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ รอไว้หมดแล้วนะครับ ยี่สิบแปดแผงนะครับ หกร้อยแปดสิบวัตต์ PSI นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบกิโลวัตต์ ประหยัดค่าไฟสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ครับ
ตอกแท่งกาวแบบ
ต่อแท่งกาวนะครับ
ของ
งานโซลาร์เซลล์ บ้านคุณนุชนะครับ
ในแนวของ มหาสารคาม
ต่อแท่งกาวครับ วันนี้นะครับ ตอกแท่งกาวนะครับ งานโซลาร์เซลล์ยี่สิบกิโลวัตต์คุณนุชหางดงนะครับ
เก็บรายละเอียดแท่งกาวครับ โอเคครับผม เรียบร้อยนะฮะ
ครับ ทีมงาน พี เอส ไอ ครับ จากกรุงเทพด้วยนะครับมาช่วยขนแผงโซลาร์เซลล์ หกร้อยแปดสิบวัตต์ สามสิบเอ็ดแผงนะครับ ขอบคุณพี่รัก ผู้จัดการเชียงใหม่ครับขอบคุณทีมงานกรุงเทพครับ ช่วยงานดีมากเลยครับ เราต้องลำเลียงใส่รถ คันเล็กมานะครับเพราะว่ารถคันใหญ่ เข้าไม่ได้นะครับ รถคันใหญ่จอดไปข้างนอกครับประมาณ สามสี่ โลนะครับ ไปขนมาสามรอบแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทำการลำเลียงแผงโซลาร์เซลล์หกร้อยแปดสิบวัตต์ PSI นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะเอาแผ่นขึ้นมาวางเรียงกันให้หมดก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาเรียงอีกทีนะครับ ตอนนี้ขึ้นแผงมาได้สองสตริงแล้วนะครับ จะเข้าสตริงที่สาม
ครับผมสตริงนี้ครบแล้ว
แผ่นขึ้นมาวางครบสี่สตริงแล้วนะครับ ยี่สิบแปดแผ่นครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการยึด ตอนนี้เราทำการยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
อ๋อ อันนี้หน้าที่พี่คิวอ๋อต่อสายนะ ได้เลย ถึงไหม
ทำการยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หกร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ
ไม่แต่ก็แก้ให้อีกอ่ะ อืมงามเกิน ไปส่งเนี่ย อาจารย์มุทำเลย
นี้ติดตั้งไปแล้วนะครับสองสตริงครับ กำลังจะเสร็จสตริงที่สามนะครับ วันนี้นะครับ เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ บ้านคุณนุช ขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ใช้แผง หกร้อยแปดสิบ วัตต์ PSI นะครับ ยี่สิบแปด แผงนะครับ ตั้ง สี่ สตริงครับ สตริงละ เจ็ด แผ่นนะครับ อันนี้เรา ติดตั้งแผงเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะติดตั้งชุดควบคุมนะครับ ทำการติดตั้งนะครับ โซล่าเซลล์ครับ ทำการติดตั้งเดินสายติดตั้งชุดควบคุมนะครับ สู่อินเวอร์เตอร์สู่ควบคุมไฟ เอ ซี นะครับ ตั้งควบคุม ไฟ ดี ซี นะครับ ติดตั้งกันย้อนนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังทำการติดตั้ง ชุด เอ ซี อยู่นะครับ ยี่สิบกิโลวัตต์นะครับ บ้านคุณนุชครับ โรงผลิตไม้ครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำการรันระบบ อินเวอร์เตอร์สามเฟสนะครับ ห้า สามสิบกิโลวัตต์ เปิด ชุด ดี ซี นะครับ เรียบร้อยครับ เปิดชุด เอ ซี ครับ นี่ครับเปิดระบบมาแล้วครับ เราทำการ on อินเวอร์เตอร์นะครับ เปิดแล้วครับ แปดจุดหนึ่งนะครับ แปดกิโลวัตต์นะครับ